สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักคณะวิทยาการจัดการ สาขาการตลาดดิจิทัล ของมหาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ
จุดแรกของเราก็จะเป็นหน้าคณะของวิทยาการจัดการ เราจะพาทุกคนไปทัวร์ของคณะวิทยาการจัดการ และจะพูดถึงสาขาการตลาดดิจิทัล ที่แรกก็จะเป็นใต้ตึกของคณะวิทยาการจัดการ ตรงนี้เราสามารถนั่งเล่นหรือนั่งทำงานจับกลุ่ม ที่นั่งเหลือมีพอสำหรับนักศึกษาทุกคนแน่นอน ซึ่งสาขาตลาดดิจิทัลนั้นมี
การเรียนการสอนของเราจะมุ่งเน้นให้นักศึกษาเป็นนักปฏิบัติ เชี่ยวชาญการสื่อสาร และมีจิตสาธารณะค่ะ
ได้เรียนกับคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในสาขาต่างๆ ซึ่งช่วยให้นักศึกษาได้รับความรู้ในด้านที่ทันสมัย สถาบันมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างเช่น ห้องเรียนที่ทันสมัย ห้องสมุด และห้องประชุมขนาดใหญ่ สาขาการตลาดยังอัดแน่นไปด้วยกิจกรรมเสริมต่างๆ
กรรม
อย่างเช่น การอบรม สัมมนาเพื่อช่วยให้นักศึกษาได้พัฒนาทักษะเพิ่มเติม
เพื่อ
และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการศึกษา เหมาะสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาศึกษาให้มีคุณภาพ
เพื่อให้ผู้ที่เรียนสาขาการตลาด
ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงาน
ทางนี้ยังเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เสริมสร้างศักยภาพ พัฒนาตนเอง ให้มีทักษะทางด้านวิชาการ อยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว คณะวิทยาการจัดการ สาขาการตลาดดิจิทัล ที่นี่ มหาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ขอบคุณค่ะ